วันนี้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม หรือ DCCE พวกเรามาอยู่กันที่งาน DCCE Stop the Climate เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ณ ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลาง จังหวัดนนทบุรี ในงานนี้เป็นงานที่เรามาสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อ DCCE Stop the Climate Crisis Together โดยรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด โซน ได้แก่ โซนที่ หนึ่ง จุดประกาย โซนที่ สอง Electrosphere โซนที่ สาม คืนสู่สมดุล โซนที่ สี่ สายน้ำแห่งความภูมิใจ และโซนไฮไลท์ของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ คือโซนที่ ห้า โลกใหม่ไร้คาร์บอน โซนที่ หก โลกที่ยั่งยืน เพราะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสุดท้ายโซนที่ เจ็ด แสงนิรันดร์
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม DCCE Carbon Footprint in Daily Life เป็นกิจกรรมที่สร้างความรู้ด้านการจัดการ Carbon Footprint ในหัวข้อ Carbon in Daily Life รวมทั้งการบรรยายหัวข้อรู้จักกับ Carbon Footprint รอบตัวคุณ และกิจกรรมแลกเปลี่ยนมุมมอง การดำรงชีวิตบนสังคมคาร์บอนต่ำ
กิจกรรมในวันนี้นอกจากจะได้รับความสนุกสนานแล้ว ยังได้รับความรู้พร้อมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเพื่อช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มาช่วยกันลดโลกเดือดไปด้วยกันนะคะ